กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุหมู่สุคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องพังสำราญนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับ FC ที่ติดตาม ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ ก็วันนี้จะมาดูพี่ลานเล่นขี้โคลนนะครับ นี่เลย ดู เละ เละตุ้มเป๊ะ เอามาล่ามไว้กับ แอ่งน้ำเล็กๆนะครับ สภาพก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เละตุ้มเป๊ะเลย เอาละครับ เอาละครับ ดูความ น่ารักของเธอนะครับ ดูครับดู ดู เอา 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 เอาเข้าไป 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 เอาเข้าไปครับ ความน่ารักของเธอครับ เอา เอา งัดทางงัดครับ งัดทางงัด น่าจะเป็นงัดทางงัดนะครับ เอาเข้าไป เอาเข้าไป เอาที่เธอสบายใจ นานๆได้เล่นโคลนสักที เอา เอาที่เธอสบายใจ เอาพอแล้วเหรอ พอหรือยัง พอแล้วยัง เอา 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 ตูดไม่เอา ไม่ดู ไม่ชอบดูตูด เอาอะไรทำอะไร หันตูดให้ดู เอางัดทางงัดทางงัดทางงัด งัดทางงัดทางงัดทางงัด เอาละครับ งัดแบบแปลกๆครับ งัดแบบแปลกๆ อ้าว เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วบ่ ฮะ เมื่อยแล้ว สงบนิ่ง1 นาที โอ้ Elephant fast <laughs> เสียงดังมากเลยครับ เอา เอา เอาลุกขึ้นมาแล้ว เอาลุกขึ้นมาแล้ว ยังไงต่อครับ ยังไงต่อครับ ลุกขึ้นมาแล้วยังไงต่อ ยังไงต่อครับ สงบนิ่ง1 นาทีอีกแล้ว
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe และ กด เพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอช่องพังสำราญนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย